สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ สี่สิบสี่ หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันคู่ที่สาม ทีมญี่ปุ่นได้เปลี่ยนผู้เล่นกระทันหัน จากเดิมเป็นชิราอิชิ กลายเป็นทาเนกาจิมะแทน เจอกับเซอุส กัปตันทีมกรีซ โดยเปิดฉากมาเหมือนจะเป็นทางฝั่งทีมญี่ปุ่นที่ดูเหมือนจะเหนือกว่า แต่ผลการแข่งขันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นก็เพราะว่าเป็นความสามารถของเซอุสที่สามารถควบคุมการหมุนของลูกได้อย่างอิสระ และสามารถควบคุมการมองเห็นของฝ่ายตรงข้ามได้อีก ทำให้ทาเนกาจิมะไปไม่เป็นเลยทีเดียว แต่ทาเนกาจิมะก็ได้นั่งลงแล้วทำใจให้ว่างเปล่า ทำให้ความสามารถของเซอุสใช้ไม่ได้ผล แถมทาเนกาจิมะยังใช้เทนนิสชั่วพริบตา ไล่อัดเซอุส ทั้งที่เซอุสนำอยู่ ห้าต่อศูนย์ เกม ก็สามารถพลิกขึ้นมานำได้อย่างรวดเร็ว และก็นำทีเดียวรวดเดียวจบ ผลการแข่งขันกลับกลายเป็นว่าทาเนกาจิมะเอาชนะเซอุสไป เจ็ดต่อห้า เกม แล้วก็สรุปผลรวมเป็นทีมญี่ปุ่นสามารถเอาชนะทีมกรีซ สามต่อศูนย์ เกม จากนั้นภาพก็ตัดมาที่บรรยากาศทีมญี่ปุ่นหลังจากแข่งขันกับทีมกรีซเสร็จ คินทาโร่ถึงกับตะโกนออกมาว่า โอ้โห สุดยอดไปเลย ใครจะคิดว่าพวกเราจะเอาชนะทีมอย่างทีมกรีซที่มีอันดับสูงกว่าทีมเราได้ แล้วคินทาโร่ก็ได้ชมโออิชิไปอีกว่า ฉันเนี่ยโคตรอิจฉาพี่ชายหัวไข่มากเลยนะ ทีม เอ ที่มีกัปตันอย่างคุณทาเนกาจิมะสุดยอดไปเลย นีโอเลยขอพูดเสริมไปอีกว่า ถึงนายจะดูเลอะยับเยินเถอะ แต่นายก็ทำได้ดีมากเลยนะ เบียวโดอินก็ได้เดินมาพอดี และตะโกนเรียกโออิชิไปว่า ไอ้โล้นหัวไข่ แกไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม คงไม่โดนจุดสำคัญของร่างกายสินะ โออิชิเลยตอบเบียโดอินกลับไปว่า ครับบอส ไม่เป็นอะไรมากครับ แล้วเบียโดอินได้เรียกทุกๆคนในทีมมา แล้วก็ได้บอกทุกคนในทีมญี่ปุ่นไปว่า ดีนะที่เป็นปาฏิหาริย์ที่เราสามารถเอาชนะทีมกรีซได้ หากเลือกทางที่ผิดพลาดเพียงก้าวเดียว พวกเราจะเป็นฝ่ายแพ้แทน นี่แหละ ฉันบอกแล้วว่า อย่ามองข้ามระดับโลกเป็นเรื่องง่าย แต่ดูเหมือนจะยังคงไม่เข้าใจสักเท่าไหร่เลยนะ แล้วเบียโดอินก็ได้สวดยับ ชี้เป้าเป็นรายคน เริ่มจากโออิชิ ได้บอกไปว่า เฮ้ย ไอ้โล้นหัวไข่ อะไรของแกน่ะ ตัดสินใจเคลื่อนไหวบ้าบิ่นอะไรแบบนั้น โชคดีไปนะ ที่ผู้ชายทีมกรีซคนนั้นใจดี ไม่งั้นแกคงไม่รอดไปแล้ว เพราะแบบนั้นโอจิเลยต้องคอยแบกแกไปด้วย ถ้าพลาดนิดเดียวเกมอาจจะเทไปทางทีมกรีซเลยก็ได้ ส่วนแกเองก็ด้วยนะ โทโนะ ช่วงเวลาสำคัญของเกม แกดันทำประโยชน์ไม่ได้อะไรเลย เพราะอาการบาดเจ็บอันเรื้อรังที่หัวเข่าของแกน่ะ แล้วก็แก ทาเนกาจิมะ แกน่ะ สัตว์เผ่าซะจริงๆ ที่บังอาจเปลี่ยนลำดับการแข่งตามใจชอบเอาเอง อย่าทำแบบนี้อีกล่ะ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ กลับไปพิจารณาตัวเองซะ เอาล่ะ ไปได้ คิริฮาระได้ยินแบบนั้น เลยแอบแลบลิ้นใส่เบียโรอิน แล้วก็ได้กระซิบข้างๆหูโทโนะไปว่า นี่รุ่นพี่โทโนะ ทำไมเราต้องฟังในสิ่งที่เขาพูดด้วยล่ะ ในเมื่อพวกเราแข่งชนะนี่นา แต่โทโนะก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เลยซัดคิริฮาระไปสักตุก แล้วก็ตอบกลับไปว่า แกน่ะหุบปากไปเลย แค่นี้ฉันก็หงุดหงิดเกินพอแล้วละ ทางโค้ชไซโต้ได้เดินมาพอดี ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ ที่โดนเบียโดอินบ่นจนหูชาขนาดนี้น่ะ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวเองต่อ แล้วก็จะทำให้ทีมเราเป็นทีมแข็งแกร่งในอนาคตได้ ถึงแม้ผลงานที่ชนะทีมกรีซจะค่อนข้างดีก็ตาม แต่ถ้าฟังแล้วนำไปปรับปรุงแล้วก็ยกใช้ ก็เชื่อว่าทีมระดับท็อปที่จ้องจะเอาชนะทีมเรามีอย่างแน่นอน แล้วโค้ชมิฟุเนะก็ได้เดินมาพอดี แล้วได้บอกกับทุกๆคนไปว่า เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะประกาศผู้เล่นทั้งหมด เจ็ด คนที่จะลงแข่งในแมตช์ออสเตรเลียในวันพรุ่งนี้ เอาล่ะ ฟังให้ดีล่ะ เจ้าเด็กเหลือขอทั้งหลาย คนแรกกัปตันทีม โอนิจูจิโร่ คนที่สอง ซาราดะเกริจิโร่ คนที่สาม ยูกิมุระเซจิ คนที่สี่ โทยามะคินทาโร่ คนที่ห้า นิโอมาซาฮารุ คนที่หก ฟูจิชูสุเกะ และคนสุดท้าย อาโตเบะเคโงะ เมื่อโมริได้ยินแบบนั้นถึงกับอุทานมาว่า โอ้โห รุ่นพี่คุณโอนิเป็นผู้นำของเราเด็กมอต้นเลยแล้วเนี่ย โอนิเลยอมยิ้มออกมา แล้วก็ได้บอกว่าสงสัยจะเก็บตัวมอปลาย เพื่อที่จะเอาไว้แข่งกับทีมสวิตเซอร์แลนด์สินะ แล้วอิโนอิก็ได้วิ่งหน้าตั้งมา แล้วก็บอกข้อมูลสำคัญว่าทุกคนแย่แล้ว อันดับที่สองของโลกอย่างทีมสวิตแพ้ให้กับทีมออสเตรเลียแล้วล่ะ เมื่อโค้ชมิฟุเนะได้ยินแบบนั้นเลยได้บอกกับทุกคนไปว่าได้ยินแล้วใช่ไหมล่ะ เท่านี้ฉันก็จัดเวทีที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับพวกเด็กเหลือขออย่างพวกแกแล้ว เอาล่ะ คู่แข่งไม่ได้กระจอกอย่างที่แกคิดแล้วล่ะ โค้ชไซโต้เลยพูดเสริมไปอีกว่าก็ใช่อย่างที่โค้ชเขาเดาไว้ก่อนแล้วล่ะ ว่าผลจะเป็นแบบนี้น่ะ โค้ชมิฟุเนะเลยตะโกนใส่ไปว่าเป็นเด็กต้องคิดการใหญ่เข้าไว้ เอาล่ะ ไปได้แล้ว แล้วภาพก็ตัดมาที่บรรยากาศในสนามแข่ง อาโตเบะได้บอกกับคู่อริของเขาอย่างโดเกียว่าก่อนหน้านี้รบกวนเอาไว้มากเลยนะ แกน่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราจำได้นะครับก็คือว่าสองคนนี้นั้นมีเรื่องกัน โดยไอ้เจ้าโดเกียได้บรรจงถีบอาโตเบะตกลงทะเล โดเกียเลยตอบอาโตเบะกลับไปว่าหา แกพูดกับใครอยู่วะ ฉันไม่เห็นรู้จักแกเลยวะ แล้วอาโตเบะได้ตอบโดเกียไปว่า เฮ้อ เดี๋ยวฉันจะรอลงแข่งเดี่ยวมือสาม แกอย่าหนีซะล่ะ และผู้บรรยายในสนามก็ได้ประกาศว่า ขณะนี้การแข่งขัน ยู สิบเจ็ด World Cup Block B รอบที่สอง ทีมออสเตรเลีย อันดับที่ สิบแปด ของโลก ปะทะทีมญี่ปุ่น อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก จะเริ่มขึ้นแล้วครับ คู่แรกของทีมญี่ปุ่นปรากฏว่าเป็นซาราดะคู่กับยูกิมุระ ยูกิมุระเลยบอกซาราดะไปว่าประมาณ สอง ปีแล้วสินะ ที่พวกเราสองคนไม่ได้เล่นคู่กันนะ แล้วการแข่งขันคู่แรก ทีมญี่ปุ่นจะเจอกับใคร แล้วจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอย ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ สี่สิบสี่ หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่ได้ทำเกี่ยวกับ The Movie ริไคปะทะเฮียวเทกันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าน้องชื่อทาเมกาวะค่ะ เอ็นดูน้องหน่อย โดนบุนตะแกล้งเรียกชื่อผิด แอดก็แกล้งไปเลยอ๋อใช่ครับ ก็คือตัวละครใหม่ชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อว่าทามากาวะนะครับ ก็คือว่าในตัวละครในเรื่องนี้คือบุนตะชอบเรียกว่าทาเมกาวะนี่ก็แอดก็เรียกไปตามบุนตะซะงั้นเลย แล้วก็อีกอย่างนึงคือข้อมูลก็คือที่แอดพูดไปคือผิดนิดนึงนะครับ ก็คือมิลาดมิลเลอร์นั่นเองนะครับ มิลาดมิลเลอร์คือที่แอดพูดคือจะสลับกับของนีโอนะครับ เป็นท่าไม้ตายของนีโอนะครับ ก็ ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ Mirage Mirror เป็นการใช้เทคนิคที่ว่าลบจุดบอดของยูกิมุระคือจะใช้เทคนิคที่ว่าเทนนิสสองมือนั่นเองนะครับก็คือตีได้สองมือเลยนะครับ ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่ข้อมูลผิดพลาดนะครับอ่าต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าเปอร์เซ็นต์ทีมใดก็คือเป็นมอต้น ที่จะเป็นแชมป์ต่อจากเซชุน ผมว่าเฮียวเทเพราะมีปีสองคือปีสามอ๋ออยากให้ทำเกี่ยวกับคลิปว่าถ้าปีสามจบแล้วแล้วก็ต่อจากรุ่นปีสองอย่างเงี้ยโอกาสที่ใครจะได้แชมป์จากระดับประเทศใช่ไหมครับก็จะเป็นอะไรอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวแอดจะทำว่าเปอร์เซ็นต์ทีมไหนที่มีโอกาสมากกว่ากันนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยครับโอเคครับเดี๋ยวแอดทำเลยครับ อ่าต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่สามของคุณซันนี่นะครับบอกว่าพี่ครับมีอนิเมะต่อจาก โอ วี เอ ปะทะจีเนียสสิบไหมครับหรือเป็นมังงะอยู่ครับอ๋อถ้าเป็นอนิเมะคือยังไม่มีนะครับก็คือมีแค่ The Movie ที่แอดพูดถึงนะครับก็เป็นลิกไคปะทะฮิโอเทนะครับส่วนในมังงะก็จะเป็นภาค World ครับนะครับคือตอนนี้ไม่มีอนิเมะนะครับตอนนี้ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวแอดจะพยายามทำสรุปเนื้อหาแต่ละตอนในมังงะนะครับก็คือจะได้ง่ายขึ้นเนาะเวลาอ่านจะได้ไม่งงกันอ่ะโอเคครับอ่ะต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าพี่ครับอยากรู้ประวัติอดีตกัปตันโรงเรียนเซชุนชื่อยามาโตะครับผมชอบเขามากถึงแม้จะบทน้อยก็ตามอ๋อก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นคือกัปตันยามาโตะเป็นกัปตันที่เป็นอดีตกัปตันของเรียนเซนคุในรุ่นของเทสึกะนั่นเองนะครับก็บทที่เขาออกมาชัดเจนอย่างเช่นตอนที่พวกเรียวมะไปเข้าค่ายเก็บตัวแล้วก็กัปตันยามาโตะก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการฝึกฝนนั่นเองแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับแต่หลังจากนั้นก็โผล่อีกทีในภาค ยู สิบเจ็ด เลยแล้วก็พี่แกก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกอย่างชัดเจนก็คือจำไม่ได้เลยครับอย่างเช่นแว่นตาก็ไม่ใส่แล้วก็สีผมก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้แข่งกับเทสึกะนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดทำแน่นอนครับทำเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะพยายามทำนะครับ อ่าต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าคิดว่าจะได้ดูเรียวมะกับเรียวกะสู้กันไหมคะแล้วจะได้ดูเรียวมะกับเรียวกะแข่งคู่กันไหมครับอ๋อประเด็นหลังก็คือถ้าเป็นเรียวมะคู่กับเรียวกะก็ ตัดทิ้งไปเลยครับเป็นไปไม่ได้แต่ว่าในเนื้อเรื่องก็มีนะครับตามโปรแกรมแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเรียวกะถูกขังในห้องน้ำนั่นเองครับก็คือทำให้เรียวมะต้องดึงไอ้เจ้าโอลิเวอร์นั่นเองนะครับที่เป็นสตาฟของทีมอเมริกานั่นเองนะครับก็ทำให้เรียวกะกับเรียวมะก็ไม่ได้ลงแข่งขันกันนะครับแล้วจากนั้นก็คือถ้าเป็น The Movie นะครับเรียวมะกับเรียวกะก็แข่งกันแล้วครับก็สู้กันจนฟ้าถล่มกันเลยทีเดียวนะครับก็ลองไปดูได้นะครับ The Movie หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ